เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าลือนะครับอีกสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องราวของโรคลมชักนะครับซึ่งจะเป็นโรคที่ก่อให้เกิดความผิดปกติทางระบบประสาทได้อย่างรุนแรงทีเดียวนะครับเกิดอะไรขึ้น ได้คุยกับนายแพทย์ทินกรยาดีนายแพทย์ชำนาญการพิเศษสถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขในช่วงเล่าลือนะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระเป๋าจากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัลนะครับเป็นกระเป๋ารูปทรงตะกร้าเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับจะเป็นในรูปแบบของ Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการแล้วก็ส่งคำตอบผ่านมาทาง Inbox ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มเพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีส่วนจะเป็นใครทางรายการจะ ติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการผ่านทาง Facebook นะครับแล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับในทางรายการก็จะมีของขวัญพิเศษมอบให้ด้วยเช่นกันนะครับ1เดือน1ท่านและนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังได้ร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังอีกหนึ่งช่องทางนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อที่มีเงินและขายฝาก สินเชื่อมีที่มีเงินและขายฝากเพื่อผู้ประกอบการนะครับซึ่งสามารถนำเอา ที่ดินเปล่าหรือว่าที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างหรือจะเป็นห้องชุดก็ได้มาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะครับโดยจะมีวงเงินสินเชื่อ50ล้านบาทด้วยกันแล้วก็มีช่วงระยะเวลาการปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานาน12เดือนนะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับขอนำเสนอสินเชื่อ ขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับเป็นสินเชื่อมีที่มีเงินและขายฝากเพื่อผู้ประกอบการ ซึ่งสามารถนำเอาที่ดินเปล่าหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างหรือจะเป็นห้องชุดก็ได้นะครับมาเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันโดยจะให้วงเงินสินเชื่อ50ล้านบาทด้วยกันและก็จะปลอดชำระเงินต้นในช่วง12เดือนแรกนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับ ถามคุณผู้ฟังว่าสินเชื่อมีที่มีเงินและขายฝากเพื่อผู้ประกอบการซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินที่สามารถนำเอาที่ดินเปล่าหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างหรือจะเป็นห้องชุดก็ได้มาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันเนี่ยนะครับ ธนาคารจะมีช่วงระยะเวลาในการปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานาน12เดือนด้วยกันคำถามคือวงเงินสินเชื่อ จะ มีวงเงินจำนวนเท่าไหร่นะครับมีวงเงินจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับทาง Facebook Live ก็ได้หรือว่าทาง YouTube ก็ได้พิมพ์ชื่อรายการแล้วก็ตอบมาทาง Inbox ได้เลยนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับ การทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.กระทรวงคมนาคมนะครับจะทำการปรับอัตราค่าผ่านทางพิเศษฉลองรัฐแล้วก็ทางพิเศษบูรพาวิถีนะครับซึ่งจะเป็นไปตามเงื่อนไขสัญญากองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนาคตประเทศไทยหรือว่า TFFIF นะครับซึ่งจะต้องปรับอัตราค่าผ่านทางขึ้นทุกๆ5ปี โดยจะเริ่มในวันที่1มีนาคม2567นี้นะครับหลังจากที่ชะลอการปรับขึ้นอัตราค่าผ่านทางตามสัญญามาตั้งแต่วันที่1กันยายน2566นะครับเพื่อเป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ใช้ทางพิเศษกับประชาชน โดยทางพิเศษฉลองรัฐและทางพิเศษบูรพาวิถีไม่ได้มีการปรับขึ้นค่าผ่านทางมาเป็นเวลานานกว่า 6 ปีแล้วนะครับซึ่งการปรับขึ้นค่าผ่านทางดังกล่าวนั้นจะคิดคำนวณตามดัชนีผู้บริโภคหรือว่า CPI ซึ่งจะมีการปรับขึ้นประมาณ10% หรือประมาณ5 บาทโดยจะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ อัตราค่าผ่านทางพิเศษฉลองรัฐ โดยราคา สำหรับรถ4ล้อนะครับราคาเดิม40 บาทก็จะปรับขึ้นเป็น45 บาทส่วนรถ6ล้อถึง10ล้อ ราคาเดิม60 บาทเดิมนะครับเก็บในราคา60 บาทก็จะปรับขึ้นเป็น65 บาท ส่วนรถที่มี จำนวนล้อมากกว่า10ล้อขึ้นไปนะครับราคาเดิมเนี่ยราคา80 บาทก็จะปรับขึ้นเป็น90 บาทยกเว้นด่านรามอินทรา1แล้วก็ด่านสุขาภิบาล5 2รถ4ล้อราคาเดิม20 บาทนะครับไม่ได้ปรับขึ้นรถ6ล้อถึง10ล้อก็ราคาเดิม30 บาทจะปรับเป็น35 บาทส่วนรถมากกว่า10ล้อจะปรับขึ้นจากเดิม40 บาทเป็น45 บาทนะครับ ส่วน อัตราค่าผ่านทางพิเศษบูรพาวิถี กรณีที่เป็นรถ4ล้อแล้วก็เดินทางในระยะทางไม่เกิน20 กิโลเมตรจะใช้อัตราค่าผ่านทางเดิมนะครับส่วนการเดินทางเกินกว่า20 กิโลเมตรจะปรับอัตราค่าผ่านทางในต่ำสุดคือ5 บาทสูงสุดไม่เกิน10 บาทนะครับคิดตามระยะทาง ส่วนรถ6ล้อถึง10ล้อกรณีที่เดินทางไม่เกิน20 กิโลเมตรนะครับจะปรับขึ้นในราคา5 บาท กรณีที่เดินทางมากกว่า20 กิโลเมตรขึ้นไปจะมีการปรับอัตราค่าผ่านทางต่ำสุด10 บาทสูงสุดไม่เกิน20 บาทนะครับโดยคิดตามระยะทาง และก็รถมากขนาดมากกว่า10ล้อขึ้นไปกรณีที่เดินทางไม่ถึง20 กิโลเมตรนะครับจะปรับขึ้นในอัตรา5 บาทส่วนกรณีที่เดินทางมากกว่า20 กิโลเมตรจะปรับขึ้นในอัตราต่ำสุดคือ10 บาทนะครับสูงสุดไม่เกิน25 บาทคิดตามระยะทางนะครับ ธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝาก เผื่อเรียกพิเศษนะครับซึ่งจะมีอยู่2ประเภทด้วยกันคือเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5เดือนและเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนนะครับสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ5เดือนนั้นจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.36 ต่อปีหรือว่าเทียบกับเงินฝากประจำหรือว่าดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะเท่ากับร้อยละ 1.60 ต่อปีนะครับส่วนเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนจะได้รับดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 1.61 ต่อปีหรือเทียบกับดอกเบี้ยของเงินฝากประจำก็จะอยู่ที่ร้อยละ 1.89 ผู้ที่สนใจจะฝากก็สามารถฝากได้นะครับจะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้หรือว่าจะเป็นนิติบุคคลก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับการฝากหรือว่าการเปิดบัญชีก็เปิดขั้นต่ำจำนวน 10,000 บาทสนใจก็ฝากได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหมดเขตวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับทาง GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 หรือว่าทาง เว็บไซต์นะครับ .or.th นะครับ เอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าลือเรื่องของโรคลมชักนะครับจะก่อให้เกิดความผิดปกติทางระบบประสาทอย่างรุนแรงได้อย่างไรพูดคุยกับนายแพทย์ทินกรยาดีนายแพทย์ชำนาญการพิเศษสถาบันประสาทวิทยา กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับหมอครับ
สวัสดีครับ
ครับโรคลมชักนี่เป็นยังไงครับคุณหมอ
โรคลมชักหมายเป็นยังไงก็คือก็เป็นโรคที่เกิดจากความผิดปกติของเซลล์สมองอะครับ
ครับ
เนาะเซลล์สมองที่มันมีการสร้างไฟฟ้าที่มันเยอะเกิน
ครับ
แล้วก็ทำให้มีอาการชักขึ้นมาเนี่ยครับที่เราเห็นกัน
ครับ
อาการชักก็มีหลายรูปแบบครับตั้งแต่รูปแบบที่เป็นแบบ
ฮ่า
ที่เรารู้จักกันดีก็คือมีชักเกร็งกระตุกใช่ไหมครับ
เก่งกระตุก
ลมบ้าหมู ใช้คำว่าลมบ้าหมูนะหลายคนก็
อ๋อ
เคยเจอว่าลมบ้าหมูก็คือเป็นอาการหนึ่งของอาการชัก
ครับ
นะครับอันอื่นๆก็เป็นพวกที่มันมีเหม่อนิ่ง
อืม
ขยับแขนขาเคี้ยวปากเรียกไม่รู้สึกตัวอันนั้นก็เป็นอาการชักรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน
อืม ครับแสดงว่าถ้าเราเป็นโรคลมชักเนี่ยจริงๆมันควรจะรักษาก่อนไหมฮะหรือยังไง
โอ้ต้องรักษาเลยแหละครับถ้าเป็นโรคลม
รักษาเลยแหละฮะ
ต้องรักษาใช่ครับเพราะว่าถ้าเราไม่รักษามันก็จะลุกลามไหมครับ
ครับ
ลุกลามก็คราวนี้มีอาการชักก็จะทำให้ ควบคุมไม่อยู่ใช่ไหมครับแทนที่จะควบคุมรักษาได้มันก็จะกลายเป็นการควบคุมไม่อยู่สุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะต้องรักษาด้วยวิธีแบบอื่นผ่าตัดอะไรกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมาอีกครับผม
ครับ เราจะเริ่มทราบยังไงครับว่าเราควรจะไปพบแพทย์แล้วนะ
ถ้ามีอาการก็คงต้องมาแหละครับเนาะเพราะว่าอาการชักมันแล้วมันทำให้มันส่งผลกระทบแบบชักเกร็งกระตุกทั้งตัวมัน คือจริงๆแล้วถ้ามีอาการก็แนะนำต้องรับ
คือเป็นครั้งเดียวก็ควรจะไปเลยใช่ไหมฮะไม่ต้องเป็นหลายๆครั้งอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับผมก็ไม่งั้นมันก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นซ้ำอีกเมื่อไหร่ใช่ไหมครับ
ครับครับ
ก็จริงๆต้อง มาวินิจฉัยดีกว่ามาหาสาเหตุดีกว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ต่อให้มีอาการชักครั้งเดียวก็ต้องมาหาสาเหตุแหละว่าทำไมถึงชัก อย่างเงี้ยครับผม
มันเกิดจากอะไร
ใช่ใช่ถูกต้องครับผม
ครับอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าอย่างที่เราตั้งหัวข้อกันเนี่ยคุณหมอครับมันจะมีส่วนยังไงกับการ เป็นความผิดปกติทางระบบประสาทอย่างรุนแรงเนี่ยคุณหมอมีความสัมพันธ์กันยังไงตรงนี้
จริงๆแล้วถ้าเป็นโรคลมชักเลยอ่ะตรวจก็คือต้องซักประวัติตรวจร่างกายโดยละเอียดก่อนเนาะโดยหมอหรือว่าคนที่ หมอทางระบบประสาทที่มีความรู้เรื่องโรคลมชักอะครับ
ครับ
ตัวช่วยอันอื่นๆในการช่วยในการวินิจฉัยโรคลมชักก็เช่นพวกการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมอง
ครับ
ถ้าเราทำแล้วตรวจแล้วมันเจอว่ามันมีคลื่นสมองที่ผิดปกติเป็นคลื่นชักให้เห็นเลยอันนั้นก็บอกได้เลยนะครับอีกอันนึงก็อาจจะต้องไปทำเอ็กซเรย์แม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่า MRI สมองนะครับซึ่งว่ามันมีผลทำให้มีอาการเป็นสาเหตุอธิบายได้เป็นสาเหตุของการชักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม บอกได้อย่างนั้นเลยเหรอฮะคุณหมอ
ครับผม ก็จริงๆก็คืออย่างที่บอกครับต้องตรวจซักประวัติและตรวจร่างกายแล้วใช้
ครับ
test ต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อมา confirm
ครับ ครับแล้วมันจะมีอะไรวิวัฒนาการของโรคไหมฮะอย่างเช่นว่าระยะแรกๆอาจจะเป็นระดับนี้แต่ว่าถ้าปล่อยไปเรื่อยๆปุ๊บมันจะแรงกว่าเดิมอะไรทำนองนี้มีไหมครับคุณหมอ
ครับผม ก็จริงๆแล้วมันก็จะมีอาการมากขึ้นเรื่อยๆถ้าเราไม่รักษาครับผม
ครับครับ
มันก็จะเป็นถี่มากขึ้นจากชักหนึ่งครั้งก็จะกลายเป็นสองสามครั้งสี่ห้าครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับให้เห็นมากขึ้นครับผม
ซึ่งไม่ควรจะปล่อยไว้นะฮะ
ใช่ไม่ควรปล่อยไว้เลยครับต้องรีบรักษาโรคเป็นโรคที่เวลาเราชักหนึ่งครั้งก็ไฟฟ้าในสมองมันเกินใช่ไหมครับ
อืม ครับ
มันเกินก็ส่งผลทำให้เซลล์สมองถูกทำลายครับถ้าเราปล่อยให้มันทำลายไปนานๆ ก็แน่นอนมันมีผลเสียกับเซลล์สมองเราเนาะ
ครับคุณหมอใช้คำว่าไฟฟ้าในสมองอธิบายแบบชาวบ้านอย่างผมเข้าใจได้ไหมครับหมายถึงอะไรคุณหมอ
ก็คือการทำงานของสมองของเราอะครับ
ครับครับครับ
เวลามันทำงานเนี่ยมันต้องมีการสื่อสารกันนะครับ
มีการสื่อสารกันอืม
ระหว่างเซลล์สมอง ครับในเซลล์สมองคราวนี้เซลล์สมองเนี่ย มันจะส่งสัญญาณไปมาหาสู่กันด้วยไฟฟ้าครับ
ฮะฮะฮะ
แต่ไฟฟ้าเล็กๆในจากเซลล์สมองของเรา
ไม่ใช่ไฟฟ้าแบบที่เราใช้กันอยู่ตามบ้านไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับคนละแบบ
แต่ว่าเป็นภาษาทางการแพทย์ใช้คำว่าไฟฟ้ามาคุยกันแล้วกันเอาไว้ง่าย
ครับผม
ครับเชิญต่อครับคุณหมอฮะ
ครับก็ประมาณนี้ครับสมมติว่ามันมีการสื่อสารกันด้วยมันก็ส่งสัญญาณไปบอกว่าอ่ะขยับแขนขยับขาขยับซ้ายขยับขวานะ
ครับ
มันก็จะส่งสัญญาณไปบอกตามเซลล์ต่างๆในตำแหน่งต่างๆของสมองอะครับ
ครับครับ
ครับผมถ้าเกิดมัน มีสัญญาณไฟฟ้าที่มันเกินมันผิดปกติมันก็จะขยับมากผิดปกติมันก็มีอาการชัก
อ๋อเข้าใจละคือมันส่งแรงเกินไปอะไรทำนองเนี้ยนะ
ถ้ามันกระจายไปทั้งสมอง ใช่ครับ
อ๋อครับครับครับซึ่งไอ้ตรงไอ้การที่มันส่งแรงเกินไปนั่นคือความผิดปกติแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่มันเกิดจากอะไรนี่ต้องไปค้นหาความตอบกัน
ถูกต้องครับมันต้องไปค้นหาสาเหตุกัน
ครับแล้วมันเกิดจากอะไรได้บ้างครับคุณหมอฮะ
จะได้รักษาได้ ต้อง โอ้หลายอย่างเลยครับเริ่มตั้งแต่
เลยฮะ
เซลล์สมองมันผิดปกติตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิดอืม
พวกนี้มันคือเป็นเนื้อสมองผิดปกติ
ครับ
ทำให้เซลล์สมองผิดปกติการเจริญเติบโตของสมองผิดปกติ
ครับ ครับ
ก็ทำให้มีอาการชักได้ครับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นพวกที่ มีแผลเป็นในสมองมีหลอดเลือดสมองตีบมีหรือว่ามีเลือดออกในสมองมีรอยแผลอะไรเก่าๆในสมอง
ครับ ครับ
หรือว่าเคยมีติดเชื้อในสมองทำให้มี เป็นจุดกำเนิดชักขึ้นมาได้
อืม
ครับผมจริงๆมีหลายสาเหตุคงต้องหา
ฮะ
ครับผม
ที่ไม่ใช่อะไรที่ผมถามจะรู้ว่าโอ้โหแต่ละโรคแต่ละโรคแต่ละสาเหตุที่คุณหมอบอกมาเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์รู้ล่วงหน้าเลยนะฮะคุณหมอ
ไม่รู้ครับไม่รู้หรือว่าต่อให้เราการชักเองก็ตามเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะเริ่มชักเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
ไม่รู้เลยถูกไหมฮะ ใช่แล้วมันจะเกิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ซึ่งมัน คาดเดาไม่ได้ถูกต้องถูกต้องครับมันคาดเดาไม่ได้ครับ
ครับ ครับจนกว่าจะถึงวันวันหนึ่งจุดจุดหนึ่งที่สมองมันต้องบอกเราแล้วแหละว่ามันมีปัญหาแล้วมันถึงจะบอกเรา
ครับผม ใช่ใช่ครับก็อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นคนหนึ่งคนที่อาจจะมีการเจริญเติบโตของสมองผิดปกติมีเนื้อสมองที่มันเจริญเติบโตมาผิดปกติเนาะตั้งแต่เกิดแต่ทำไมไม่เห็นชักเลยตั้งแต่เกิดก็ไม่รู้ใช่ไหมครับจนกระทั่งมีอายุ
อืม ครับครับ ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยใช่
ช่วงเวลาหนึ่งถึงแสดงอาการอะไรเงี้ยครับก็ถึงต้องไปหาสาเหตุอ๋อมันเกิดจากอันนี้
ครับ อ๋อ
นะครับผม
คือหมายถึงว่าร่างกายหรือว่าสมองบางไอจุดนั้นสมองจุดนั้นส่วนนั้นมันอาจจะ ทำงานไปถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยมันต้องเตือนเราแล้วในทำนองนี้ซึ่งเราไม่มีสิทธิ์เจอเลยล่วงหน้าถูกไหมครับคุณหมอ
มันบอกไม่ได้ครับซึ่งจริงๆมันผิดปกติแต่เกิดนั่นแหละผิดปกติตั้งแต่เกิดเพียงแต่ว่ามันอาจจะมียีนมีตัวกำหนดยีนบางอย่างที่มัน
มันบอกไม่ได้อืม ครับ
บอกว่า ต้องแสดงอาการตั้งในช่วงอายุนี้ ก่อนหน้านั้นยังไม่แสดงแต่พอถึงอายุช่วงอายุเนี้ยมีอาการอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ่าเอาเป็นว่าสามัญชนอย่างผมเนี่ยไม่ต้องไปรู้หรอกว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไงเพราะเราไม่มีสิทธิ์รู้อยู่แล้วถูกไหมฮะโดยหลักการ
ครับผมไม่รู้คือ
นะครับ ไม่รู้เลยจนกว่าจะแสดงอาการออกมา
ใครก็ไม่รู้
เอาหมอก็ไม่รู้อะ
รู้ครับ
<laughs> โอ้ยากไหม
ต้องมีอาการถึงจะรู้ครับใช่ครับ
โอ้ครับอืม
ต้องมีอาการถึงจะค่อยมาหาสาเหตุกัน
อืมครับซึ่งวิธีการหาสาเหตุเรามีทั้งMRT อะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะไม่ใช่ MRT ประทานโทษ MRI
MRI ครับผม
<laughs> สแกนอะไรก็แล้วแต่นั่นเป็นกรรมวิธีที่หมอจะไปหาสาเหตุ
ใช่ครับผม
แต่เราต้องไปสอบสวนโรคก่อนหรือเปล่าคุณหมอฮะต้องไปถามคนไข้ก่อนไหมครับว่ามันน่าจะเกิดจากอะไร
ก็ถึงบอกไงฮะว่ายังไงมันต้องซักประวัติแล้วตรวจร่างกาย
อ่าฮะครับครับ
คือโดยละเอียดก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วถึงจะรู้ที่มาที่ไป
ครับแล้วเราจะเข้าสู่ในกระบวนการในการพิจารณาของแพทย์เขาเองอะนะเขาจะวิเคราะห์ได้
ใช่ครับ
อืมครับอ่ะทีนี้เข้าสู่เรื่องของกระบวนการรักษาถ้าสมมติผมสมมติก่อนคุณหมอว่าถ้าปล่อยเอาไว้แล้วไม่รักษามันจะเป็นยังไงฮะ
ปล่อยไว้ไม่รักษาก็มีอาการชักมากขึ้นนะครับ
มากขึ้นเรื่อยๆอืม
แต่ เบาๆบางคนชักแค่เหมือนนิ่ง
ครับ
เบาๆสั้นๆใช่ไหมครับถ้าเราไม่รักษามันก็จะชัก
ครับ ครับ
รุนแรงขึ้นถ้าชักอาจจะกลายเป็นชักกระตุกชักแบบลมบ้าหมู
ครับ
หรือว่าระยะเวลาที่ชักอาจจะนานมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับผม แต่ประเด็นคือเรื่องชักเนี่ยบางทีมันบอกไม่ได้ว่าเราจะชักช่วงเวลาไหนใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าไม่รักษาเราไม่ควบคุมมันให้มั่นใจว่าเราไม่ค่อยชักแน่นอนเนี่ยมันก็จะไปสมมติเรามีอาการชักในช่วงที่เรากำลังขับรถอยู่อันนี้เป็นเรื่องละ
ฮะฮะ เป็นเรื่องละอืม
ใช่ไหมครับก็อาจจะไปชนคนอื่นหรือว่าเรากำลังว่ายน้ำอยู่
จมน้ำได้
หรือว่า กิจกรรมกลางนั้นถูกต้องครับเราก็ทำให้เราเสียชีวิตได้
อืม ครับ
ครับผม
ทีนี้ ถ้าเราเจอคนชักเนี่ยคุณหมอครับเราควรจะมีหลักปฏิบัติยังไงก่อนเป็นเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเพื่อการไม่ให้เขากัดลิ้นตัวเองไงคุณหมอ
ไม่กัดอยู่แล้วฮะปกติอ่ะมันไม่กัดครับแต่เต็มที่ก็คือถ้ากัดก็คือโดนแค่ปลายลิ้นไม่มีลิ้นขาดแน่นอน
ไม่กัดนะฮะ อ่าอันนั้นใช่ใช่ใช่
กัด ไม่มีลิ้นขาดก็คืออย่างมากก็คือโดนแค่ปลายลิ้นก็คือการรักษาคนที่เป็นดูแลคนที่ปฐมพยาบาลคนเป็นโรคลมชักก็คือเราไม่เน้นไม่งัดไม่ง้างไม่ถ่างไม่กด
ไม่ไม่
อย่าไปทำแบบเขา
อะไรนะฮะไม่เน้นไม่งัดไม่ง้างไม่ถ่างไม่กดอ่า
ไม่ งัดไม่ง้างไม่ถ่างไม่กด
ครับครับครับ
ก็คือไม่ต้องไปงัดปากเอาอะไรใส่เข้าไปในปากไม่ต้องไปง้างพยายามง้างแค่ง้างขาก็ออกมา
ครับ
เราไม่ต้องไม่กดบางคนก็คือเห็นคนไข้ไม่ต้องเลยบางคนเห็นคนไข้ชักก็ไปทำ
ไม่ต้องใช่ไหมฮะ อ๋อ
CPR เขายิ่งอาการเขายิ่งไปกันใหญ่
เอ้าเหรอครับ
หรือว่าเขาอาจจะได้รับการ รักษาการปฐมพยาบาลที่ผิดวิธีนะครับ
ครับครับครับ
ครับจริงๆก็คือปล่อยให้เขาชักแล้วมันจะหยุดเอง
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
มันหยุดเองอยู่แล้วแต่ว่าเราระหว่างที่เขาชักอย่าให้เขาไปกระทบกระแทกอะไรหรือว่าสมมติเขามี
ปล่อยเข้าไปเลย
ถูกต้องครับหรือว่าเขามีอาการชักในสถานที่ที่ไม่เหมาะสมเช่นมันใกล้น้ำใกล้ท่าใกล้อะไรไปหรือเปล่าก็พยายามประคองตัวเขาเอาออกมาห่างจากบริเวณนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเขาสมมติเขาจะอาจจะ ล้มลงไปที่พื้นเนี่ยแล้วมันอยู่ใกล้ๆโต๊ะใกล้ๆอะไรก็แต่พยายามเอาโต๊ะออกไปก่อนถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับคือเคลียร์สถานที่ให้เขาถูกต้องครับ
อ่าครับเคลียร์สถานที่ให้แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราจำเป็นต้องไปดึงร่างกายเขาหรือว่าไปสัมผัสร่างกายเขาเพื่อให้เขาพ้นไม่
นี่คือเข้าใจถูก ใช่ครับ ไม่ควรเลย ไม่ควรเลย
มันแต่มันจำเป็นนะคุณหมอสมมติจะตกน้ำตายอย่างเงี้ย
ไม่ หมายถึงยังไงฮะหมายถึงว่าถ้าเกิดเขา
หมายถึงว่าก็อาจจะดิ้นอยู่ขอบน้ำใกล้สระน้ำเนี่ยคงจะเราต้องเคลื่อนไหวต้องเคลื่อนย้ายเขาออกมา
อ๋ออันนั้นก็คือแค่ก็คือก็เคลื่อนย้ายอย่างนั้นได้ครับแต่ว่าหลักการคือครับหลักการคืออย่าไปพยายามไปงัดไปง้างเพราะบางคนบอกว่าเอากลัวเขากัดลิ้นนะเอาช้อนเอาอะไรไปงัดปากอันนี้อันตรายไปใหญ่
ได้ใช่ไหมฮะอืม
นะครับ
ครับครับนี่ผมเพิ่งทราบจากคุณหมอนะเนี่ย เพราะเข้าใจผิดมาตลอดเลยคิดว่าอ๋อเราต้องไปช่วยเขาไปงัดเขาต้องไม่งัดนะฮะโดยหลักการ
<laughs> ไม่ควรทำเลย ไม่ครับใช่ครับเพราะว่าปกติธรรมชาติล่ะมันจะหยุดชักเองไม่เกิน3
โอ้ครับ
นาทีอ่ะจะหยุด
เลยฮะหมายความว่าถ้าเราปล่อยเขาเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยร่างกายโดยธรรมชาติมันจะปรับตัวของมันเองอย่างนั้นแหละฮะ
ใช่ครับใช่ครับสมองเราจะมีเซลล์ที่คอยยับยั้ง
อันนี้ ครับ
การทำงานของที่มันผิดปกติเยอะเกินนะครับมันจะ
อ๋อ
พยายามยับยั้งให้มันหยุดก็ประมาณ3 นาที
ครับแล้วพอหยุดปุ๊บควรจะไปพบแพทย์ทันทีหรือว่ายังไงฮะ
มันจะหยุด พอหยุดเองพอหยุดแล้วปุ๊บเราก็คงจับเขานอนตะแคงครับ
นอนตะแคงครับ
ตะแคงซ้ายตะแคงขวาก็ได้เพราะว่าเวลาชักมันส่วนใหญ่น้ำลายมันไหลมาเยอะเนาะ
ครับครับครับ
มันจะไหลเข้าไปในอุดตันในหลอดลมอะไรอย่างเงี้ยครับก็นอน
อ๋อ
ให้มันไหลออกมาข้างนอกแค่นั้นเองครับ
แค่นั้นเองอืม
เสร็จปุ๊บก็คงต้องพาพบแพทย์แหละเนาะถ้ามีอาการชักใช่ครับผม
พบแพทย์อืม ครับ เพื่อไปเข้าสู่กระบวนการในการรักษาแล้วก็ดูแลกันต่อไปนะฮะอ่า
แต่ ถูกต้องต้อง หลักหลักใหญ่ใจความคืออย่าไปงัดไปง้างไปถ่างไปกดเขาเด็ดขาด
ครับ
อ่าครับผมเพราะว่ามีหลายคนที่พยายามไปง้างเอาช้อนอะไรใส่ปากแล้วก็ปรากฏว่าฟันมันหลุดเวลาเราช้อนใส่เข้าไปฟันเขาหักใช่ไหมครับหลุดที่อุดหลอดลมคราวนี้ตาย
มัน ฮะ ตายเลยโอ้เข้าใจละ
ตายเลย
สมัยก่อนเขาไม่ได้แหมผมเจอคุณหมอช้าไป เพราะว่าเราไม่รู้ชาวบ้านก็ไม่รู้บอกให้เอาอะไรเอาช้อนยัดปากไปก่อนจะได้ไม่กัดลิ้นตัวเองอันนี้เป็นสมัยก่อนนะฮะสมัยก่อนสมัยนี้ไม่ต้องแล้วนะฮะไม่ต้องใช้อย่างนั้นแล้ว
<laughs> ครับผม ไม่ต้องเลยใช่
ไม่จำเป็นเลยไม่ว่าอะไรก็ตามปล่อยเขาดิ้นอยู่อย่างนั้นแหละเอาง่าย
ใช่ใช่ครับใจแข็งนิดนึงแต่ว่าพยายามจับเวลาว่าเออเขาอยากแบบเดี๋ยวเฮ้ยตอนเนี้ยมันประมาณสัก3 นาทีก็หยุดเองอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าตอนเกิน3ไปแล้ว5 นาทีแล้วยังไม่หยุดนี้ต้องรีบพาไปส่งหมอแหละ
ๆครับ
ไปพบแพทย์แหละแต่ใดๆ
แต่จะพาไปยังไงในเมื่อเขายังดิ้นอยู่
ผมเข้าใจว่า ก็ต้องทางทีม paramedic เนี่ยหรือว่าทางทีมรถ emergency เนี่ยเขามีอยู่แล้วครับมีวิธีการจัดการอยู่แล้ว
อ๋อ
อ่าครับผม
ครับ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 อ่ะ
คือส่วนตัวเราถ้าเราไม่รู้ว่าจะพาไปไงก็คือ ความดิ้นของเขามันก็จะลดลงลดดีกรีลงเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ฮะ
ความรุนแรงอะนะครับ
แต่เขาจะมีสติอยู่ใช่ไหมฮะ
ระหว่าง ไม่รู้สึกตัวครับส่วนใหญ่
ตอนที่เขาดิ้นเนี่ยเขาไม่รู้สึกตัว
ไม่รู้สึกตัวหรอกครับ
จนกระทั่งมันเริ่มคลายลงหรือเปล่าคุณหมอ
จนกระทั่งตื่นนะครับคลายลงก็ไม่รู้สึกจนกระทั่งตื่นสักพักหนึ่งอ่ะใช่ครับ
ไม่รู้สึกด้วยอ่าครับ เหมือนกับมึนๆงงๆตื่นมาสักพักหนึ่งไอ้ผมเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ย
อ่าประมาณนั้นครับผม
ประมาณนั้นครับแล้วพอรู้สึกตัวได้เขาถึงจะรู้ว่าอ๋อ จะต้องมีคนบอกเขาว่าเขาเป็นโรคอันนี้ไม่ได้เป็นโรคเป็นอาการอย่างนี้นะ
ใช่ใช่เขามีอาการอะไรใช่ครับแต่คนที่เขาเคยชักมาแล้วเขาจะรู้
ครับ
อ๋ออย่างเงี้ยคือเขาคืออาจจะมีอาการชักอยู่มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออครับเพราะฉะนั้นจะได้พาไปหาหมอซะนะครับจะได้รักษาพยาบาลกันไปก็ว่ากันไปคนไทยเป็นอย่างนี้เยอะไหมฮะคุณหมอ
เยอะครับก็สัดส่วนโดยมีตัวเลขก็คือประมาณสัก 500,000 คนเนาะเขา7 ต่อพันประชากรก็คือ
จาก70 ล้าน
ของเรามีประมาณ70 ล้านครับ7 7 49ก็ประมาณสัก490,000 500,000ประมาณเนี้ยครับ
ครับครับ ครับซึ่งถือว่าเยอะไหมฮะ
ครับ เยอะเยอะครับถือว่าเยอะ คือมันมีอาจจะคนที่แบบ under report หมายถึงว่าไม่รู้ว่าเป็นอีกประมาณหนึ่งเลยแหละ
อ๋อ
นะครับ
ซึ่งเราไม่รู้
อ่าใช่ซึ่งเขาก็อาจจะไม่ได้เข้าสู่กระบวนการรักษาบางเช่นชักหนึ่งครั้งหรือชักอะไรก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นหนึ่งคน
เออยังไม่ว่างไปหาหมอรอก่อน
ใช่ใช่ครับ
อืมภาวนาก็อย่าให้เยอะเลยฮะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาเนี่ยคุณหมอจะเริ่มต้นยังไงให้เมื่อสักครู่บอกว่าให้หาสาเหตุให้เจอก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็คือเราต้องหาสาเหตุแหละครับการรักษาเริ่มต้นคงต้องรักษาด้วยยาก่อนเนาะ
ครับ ยานะ
ยาแต่ใดๆมันชื่อยากันชักนะครับมันไม่ใช่ยารักษาชัก เนาะยากันชักเพราะฉะนั้นต้องกินยาต่อเนื่องคือในชักบางชนิดเนี่ยมันสามารถหายได้ด้วยการกินยาต่อเนื่องประมาณสัก2
ยากันชัก ครับ
ปีเป็นอย่างน้อยเลยนะครับ2
ครับ
ปีนี่คืออย่างต่ำสุดนะครับกินเร็วกว่านี้แล้วหยุดเนี่ยไม่ค่อยมีในการรักษาโรคลมชักนะครับ
ครับ ต้องต่อเนื่องด้วยใช่ไหมฮะ
สมมติ ต้องต่อเนื่องครับต่อเนื่อง
อืม
สมมติว่า2 ปีแล้วรู้สึกไม่ชักละไม่ไรรู้ละอาจจะต้องมาตรวจคลื่นไฟฟ้าสมองสักรอบนึงถึงจะเริ่มทยอยหยุดยากันชักได้
ครับ
นะครับแต่ในบางคนเนี่ยไม่น้อยเลยประมาณสัก
อ๋อ
30% ของคนที่เป็นโรคลมชักอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
ก็อาจจะต้อง ดื้อยาหมายถึงว่าใช้ยาไปแล้ว 2 ตัวแล้วไม่หยุดชักไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับต้องมาพิจารณาว่าเราจะต้องทำอย่างอื่นหรือเปล่าเช่นการรักษาด้วยการผ่าตัดหรือว่าการใส่เครื่องมือกระตุ้นสมองไฟฟ้า
ดื้อยาอืม อืม ครับ
กระตุ้นสมองอะไรเงี้ยครับเพื่อหยุดการชักนั้น
ครับ
ก็นั่นก็คือเป็นอีกกระบวนการหนึ่งเลยครับผม
อ๋อฮะแล้วถ้าเกิดกินยาไปแล้วไม่ถึง2 ปีแล้วไม่เป็นไรแล้วมั้งเลิกกินดีกว่าอะไรทำนองนี้อันนี้คือไม่ใช่หมอสั่งนะคุณหมอคือเลิกกินเองอ่ะ
มันก็มีชักซ้ำครับ ใช่ก็คือมันมีไม่น้อยครับจริงๆอันนี้คือโดยธรรมชาติของคนใช่มีไม่น้อยเลยก็หยุดเองอะไรเงี้ยครับก็ชักซ้ำใหม่
ใช่ไหมฮะเยอะเลย อ้าวเหรอฮะอ๋อ
ชักซ้ำจากการที่เราหยุดชักไปแล้วมันก็ชักซ้ำใหม่ครับพอชักซ้ำใหม่ปุ๊บก็ต้องรับนับหนึ่งใหม่ไปอีก2 ปี
ครับ โอ้โห
เช่นกินยาไปแล้ว1 ปีครึ่งแล้วไม่ชักแล้วหยุดดีกว่าลองนู่นนี่นั่นก็ต้องมารับเริ่มนับหนึ่งใหม่อีกไปต่อไปอีก2 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยแทนที่จะกินยา2 ปีแล้วหยุดก็กลายเป็น3-4 ปีใช่ไหมครับ
อืมอืมใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะต้องกินยาสม่ำเสมอก่อน
ครับ
ครับผม
ลืมนิดลืมหน่อยไม่เป็นไรแต่ขอให้กินให้ต่อเนื่องนะฮะ
ใช่ใช่ครับ
แหมผมนึกถึงไอ้นี่ไอ้อะไรนะไอ้ อะไรนะวัณโรคอ่ะคุณหมออันนั้น6 เดือนเองนะ
อันนั้น6 เดือนครับในบางคนก็อาจจะเป็น9เลยครับวัณโรค
แต่กินไป5 เดือนปุ๊บเลิก <laughs> ต้องมากินต่ออีกเหมือนกันคล้ายๆกัน
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
โอ้ไม่ควรเลยนะฮะอ่ะเอาละว่าคุณหมอไม่ได้จะฝากไหมสำหรับคนที่อาจจะยังไม่อยากจะไปพบแพทย์เรื่องนี้นะฮะคุณหมอ
โอ้จริงๆแล้วถ้าเกิดมีอาการชักนะครับก็มาปรึกษาแพทย์ดีกว่าเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นแค่อาการชักเนาะไม่ใช่เป็นโรคลมชัก
ครับ
นี้อาการชักเนี่ยอาจจะรักษาด้วยอาจจะไม่จำเป็นต้องรักษาด้วยการกินยากันชักก็หายเลยด้วยตัวของโรคเองแต่ว่าบางคนเนี่ยถ้ามีอาการชักหลายๆครั้งก็เข้าข่ายการเป็นโรคลมชักอาจจะต้องมารักษา ก็หาสาเหตุอย่างที่บอกได้ถูกทางแล้วรักษาได้ถูกต้องดีที่สุดครับ
อย่างนั้นดีกว่าเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณหมอครับขอบพระคุณครับ
ใช่ ครับ ผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนายแพทย์ทินกรยาดีนะครับนายแพทย์ชำนาญการพิเศษสถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับอย่าลืมนะครับถ้าใครมีอาการเนี่ยครั้งแรกก็ให้ไปพบแพทย์เลยนะครับไม่ต้องรอเพราะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะมีครั้งที่2ที่3มาแล้วมันก็หวาดเสียวเหมือนกันนะฮะเพียงแต่ว่าเอาละอาจจะมาดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่จริงๆมันก็น่ากลัวนะครับสำหรับคนที่เป็นและก็คนที่เห็นด้วยนี่เป็นช่วงเล่าลือนะครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามคุณผู้ฟังครับว่า สินเชื่อมีที่มีเงินและขายฝากเพื่อผู้ประกอบการซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับ สินเชื่อนี้สามารถที่จะนำเอา ที่ดินเปล่าก็ได้ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างก็ได้หรือจะเป็นห้องชุดก็ได้นะครับเอามาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันวงเงิน ซึ่งจะมีช่วงระยะเวลาการปลอดชำระเงินต้นเนี่ยนาน12เดือนด้วยกันคำถามคือว่าธนาคารจะให้สินเชื่อจำนวนเท่าไหร่เป็นสินเชื่อสูงสุดนะครับคำตอบก็คือ50ล้านบาทครับ ขอไปครับ คำถามคือว่าจะมีช่วงระยะเวลาปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานานเท่าไหร่นะครับคำตอบคือ12เดือนด้วยกันโดยวงเงินสินเชื่อนั้นไม่เกิน50ล้านบาทนะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมในรายการเล่าสู่กันฟังวันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ้านที่ใช่ต้องเป็นแบบไหน
3ห้องนอนมินิมอล
สองห้องน้ำไม่ต้องแย่งกัน
ขอห้องครัวแบบ luxury นะ
<laughs> มาเติมสุขวาดฝันบ้านที่ใช่กับสินเชื่อเคหะธนาคารออมสินกู้ซื้อบ้านสร้างซ่อมผ่อนสบาย ดอกเบี้ย 6 เดือนแรก 2.59% ต่อปี ผ่อนล้านละ 3,000 บาทต่อเดือนนาน 6 เดือน
บ้านที่ใช้ต้องกู้เท่าที่จำเป็นและจ่ายไหวแบบเนี้ย
วันนี้ถึง 15 เมษายนนี้ สอบถามโทร 1115 ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม อัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงตลอดอายุสัญญาอยู่ระหว่าง 5.083% ถึง 5.725% ต่อปี เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
เล่าสู่กันฟัง สัพเพเหระ